สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาไปตะลุยถ้ำนาคานะคะ ถ้ำนาคาที่มาของเมืองพญานาคแห่งบึงกาฬนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าตรง อ่า จะเป็นจุดลงทะเบียนนะคะ ก่อนเข้าไปชมถ้ำนาคานะคะ การเข้าชมถ้ำนาคาหนึ่งกลุ่มก็จะมีไกด์หนึ่งคนนะคะ เราก็ต้องกราบไหว้ศาลขอพรศาลตรงนี้ก่อนที่จะเข้าไปชมถ้ำนาคากันนะคะ นี่นะคะ บึงโขงหลงดินแดนแห่งถ้ำนาคาค้นพบปลายปี
ตอนเดินก็รออยู่แล้ว
หกสอง และมีผู้คนเข้ามาเยี่ยมชมแบบไม่ขาดสายกันเลยทีเดียวนะคะ ถ้ำนาคาตั้งอยู่บนภูลังกาต้องเดินเท้าเข้าไปประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เมตร จากจุดที่ลงทะเบียนนะคะ เป็นเส้นทางเดินป่า ศึกษาธรรมชาติสลับกับบันไดในจุดที่ขึ้นแบบลำบากนะคะ ตามเส้นทางก็จะมีพืชพันธุ์เขียวขจีและวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากนะคะทุกคน ตรงนี้นี่นะคะ ในช่วงฤดูกาลนี้ก็ ก็จะมีวิวทิวทัศน์ที่เขียวขจีกันเลยทีเดียวค่ะ
เหมือนเมื่อวานเลยเนาะอุโมงค์เต่า
จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ลอดอุโมงค์นะคะ ตรงนี้อุโมงค์ก็มีลักษณะคล้ายเต่านะคะ
มาแล้วยาย
ถ้าไปวันหยุดนักขัตฤกษ์หยุดติดต่อกันหลายวัน ผู้คนก็จะเข้ามาชมหลั่งไหลเข้ามาชมกันเยอะมากนะคะทุกคน
อ่า
ตามจุดที่จะต้องถ่ายรูปกันนะคะ แบบก็ต้องมีคนเยอะแบบนี้นะคะ ต้องต่อคิวถ่ายรูปกันนะคะ ตรงนี้เราก็จะลอดอุโมงค์เต่ากันไปนะคะ
หันมาเล่นกล้องนิดนึง
อุโมงค์นี้ก็จะมีลักษณะคล้ายเต่านะคะ และช่วงนี้เต่าตัวนี้ก็จะมีความเขียวขจีสวยงามมากจริงๆค่ะทุกคน อันนี้ก็คือรอคิวนะคะ พอถ่ายรูปกันอยู่ค่ะ นี่นะคะ ลักษณะของอุโมงค์เต่าค่ะ ลักษณะคล้ายเต่าจริงๆค่ะทุกคน สวยงามมากจริงๆนะคะ
จุด A คือจุดเริ่มต้นเดิน
พอมาถึงจุดตรงนี้
จาก A ถึง L
ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นเดินนะคะ เมื่อสักครู่ก็จะเป็นจุดที่วอร์มร่างกายนะคะ การเดินขึ้นถ้ำนาคาก็จะเดินจากจุด A ถึงจุด L นะคะ
กี่กิโลนะคะ จากจุดนี้
อันนี้จุด A จากจุด A ไปถึงจุด L ก็
จากจุด A
ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะคะ แต่การเดินถ้ำนาคาจริงๆก็ประมาณเกือบ
อาสุดเลย พันสองร้อยเมตร
สองกิโลได้นะคะ
อ๋อ
อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเดินจริงๆค่ะ
ตามตมพันสองร้อยเมตร
เราเราเราไปเลยได้ไหมคะ
จาก A ถึง L แต่เดินจริงๆประมาณสองกิโลเมตรนะคะ
ทุกคนก็หอบแรงกายแรงใจแรงศรัทธามากันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหางหางปลานะคะ หางปลาบริวาร เหมือนหางปลาจริงๆค่ะทุกคน นี่นะคะ
ฝั่งนี้คือ
ส่วนตรงนี้ก็จะเรียกว่าหัวบริวารนะคะ
เศียรบริวาร
บริวารพญานาคค่ะ
อ๋อ
เข้ากล้องไหมคะ ได้ค่ะพี่
ตรงนี้คืออะไรนะคะ
ตรงนี้จะเป็นหินหัว
และหินตรงนี้ก็จะเรียกว่าหัวปลาไหลนะคะ
หัวปลาไหล
ลักษณะคล้ายหัวปลาไหลจริงๆค่ะทุกคน
ฝั่งนี้จะเป็นหัวปลาไหล
นี่นะคะ
ขอนั่งลงค่ะ
อ๋อ ตอนมาพี่ไม่ได้แวะตรงนี้เลยอะ
สัมผัสได้แต่ขึ้นไปด้านบนแล้วก็สัมผัสไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
อันนี้ช่วงนี้ความชุ่มชื้นสูงมากเลยนะคะ ก็จะมีเฟิร์นขึ้นตามโขดหิน เขียวขจีสวยงามสบายตามากจริงๆค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไร
อันนี้จะเป็นอ่า
มาช่วงกันยาตุลาก็จะมีความชื้นสูงนะคะ
เฟิร์น
ช่วงนี้ก็จะสวยงาม
นี่เป็นตระกูลเฟิร์นตระกูลมอสเขาจะขึ้นอย่างนี้นะ
อากาศเย็นสบายค่ะ เดินไม่ร้อนมากนะคะ
หน้าแล้งก็
หน้าแล้งก็จะตายไป
นี่นะคะ
ตอนนี้ความชุ่มชื้นสูง
ลักษณะของหินและผนังถ้ำที่นี่นะคะ
หินที่นี่สวยงามมากเลยนะคะ
ก็จะมี
เหมือนเกล็ดพญานาค
ลักษณะคล้ายเกล็ดงูนะคะ นี่นะคะ ธรณีวิทยาของหินที่นี่แบบสวยงามมากจริงๆค่ะทุกคน หินที่นี่นะคะ ก็จะเป็นทุกจุดนะคะ ลักษณะคล้ายเกล็ดงูค่ะ นี่นะคะ
อุ้ย
ทุกคนที่มาก็มาด้วยแรงศรัทธากันนะคะ เพราะลักษณะธรณีวิทยาหินที่นี่ก็จะมีลักษณะคล้ายเศียรของพญานาค
ใจเราล่ะ อืม
หลายเศียรเลยนะคะ
คนนี้เขียวสวยจัง
อันนี้ก็จะเป็นตรงหินที่มีความชื้นสูงนะคะ ก็จะมีเฟิร์นขึ้นเขียวๆค่ะ ให้ทุกคนไปชมบรรยากาศสองข้างทางที่เราเดินขึ้นไปบนถ้ำนาคาแห่งนี้นะคะ ให้ทุกคนดูหินตรงนี้ค่ะ คือลักษณะคล้ายเกล็ดงูสวยงามมากจริงๆค่ะ
อ๋อหินเขาจะเป็นลักษณะ นี้ตลอดเลยเนาะ
หินที่นี่ก็จะมีรูปร่างลักษณะแตกต่างกันไปเยอะเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเหมือนรูปดอกเห็ดนะคะ เราเรียกว่าหินรูปดอกเห็ดค่ะ
อันนี้อะไรนะคะ
อันนี้จะเป็นช่องแคบหินหนีบ
ช่องแคบ ตรงนี้คือช่องแคบหินหนีบ ฝากถือแป๊บหนึ่งจะไปอยู่ในช่อง
ได้ได้
ถ่ายแล้วนะ อ่ะ อันนี้พี่เขาจะเข้าปะหรือไง
ใช่เขาลองคิว
ใช่ใช่ อ๋อ มีคนอยู่
เออใช่มันกลับไปเป็นโหมดกลางคืนตลอด
พักก่อน พักก่อน อ่ะ ไป
มาดู
เอ็มมันจะถ่าย
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดช่องแคบหินหนีบนะคะ เขาเรียกว่าจุดช่องแคบหินหนีบค่ะ ก็จะเป็นจุดที่ทุกคนที่ต้องเข้าไปถ่ายรูปกันนะคะ เพราะช่องแคบก็จะมีแสงลอดผ่านนะคะ ถ่ายรูปกันสวยงามเลยค่ะ ช่วงวันหยุดคนจะมากันเยอะนะคะ ช่วงวันหยุดยาว จุดไหนที่ถ่ายรูปกันคนจะต่อคิวกันยาวเลยนะคะ เราก็ต้องรีบถ่ายรีบไปค่ะ
ขอหมวกหน่อยเนาะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูป
นี่นะคะ อันนี้ช่องแคบหินหนีบค่ะ หินที่นี่ก็มีลักษณะสวยงามมากจริงๆนะคะทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
ท่านต่อไปค่ะ หนึ่งสองสาม อีกรูปค่ะ
สั่น เข้าไปทำไมในช่อง
โอเคค่ะ
การเดินทางขึ้นไปถ้ำนาคานี้นะคะ
ตรงบันไดแดงคือชันมาก
โดยส่วนมากแล้วก็จะเป็นบันไดที่ชันมากเลยนะคะ
ค่ะ
บันไดเยอะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดแดงนะคะ ชันมากจริงๆค่ะ บันไดแดง ก็จะเป็นจุดที่ถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะถ่ายรูปสวยเหมือนกันค่ะ ดูบรรยากาศนะคะทุกคน คลิปถ้ำนาคายังไม่จบนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามชมคลิปหน้ากันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ให้ชมธรรมชาติกันแค่นี้ไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ